สวัสดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ 4/2 มาเก็บขยะ
วันนี้พวกเราจะมาเก็บขยะนะคะ
เยี่ยมมาก
เรียนสองครูแมนไม่ได้ศึกษานะคะ
เอาไปตรงนี้หน่อยแล้วนี่ฝั่งนี้ด้วยสแตนฝั่งนี้ อันนี้ห้องม 4/2 นะครับเก็บขยะเป็นนักเรียนจิตอาสาที่มี พฤติกรรมดีมากนะครับเป็นคนที่มีจิตอาสารักโรงเรียนของเรานะครับรักความสะอาด นี่ครับบริเวณโรงเรียนเราจะสะอาดได้ก็เพราะว่าเรามีเด็กพวกนี้แหละครับ นี่นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับอันนี้คือม 4/2 นะ
ครูเอาลง YouTube ด้วยนะ
น่ารักมากๆเลยครับอันนี้ใครครับนี่ใครครับว่าเมกาครับอันนี้ครับนี่ดูนี่
ครูเอาลง YouTube ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับดูทูบ
ค่ะ
ลมปฏิกตอกกติกตอกด้วยครับแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
ได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ได้เยอะได้เยอะมากๆเลยค่ะ
นี่ครู
ครับโอ้โหนี่โอ้นี่ครับ
ครูเจอเงินหายด้วย2 บาท
เด็กดีครับนี่แหละครับเด็กดี ฝั่งนี้ด้วยลูก
อย่าฟ้าเอาใส่ถุงส้มนะเรา
มาฝั่งนี้ด้วยครับมาในฝั่งนี้ด้วยครับ
ค่ะบดกอดค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้ด้วยครับโอ้ยเห็นไหมล่ะ อันนี้คือพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ คือกินแล้วทิ้งไปทั่วทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง
ทิ้ง
นะครับ ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง ไม่น่ารักเลยครับบริเวณตรงนี้ นี่แต่ก็ยังมีเด็กนะครับที่เป็นจิตอาสามาช่วยเราทำความสะอาดนะครับ
ไม่เอาเราไม่ชอบ
โรงเรียนเราจะได้สะอาดขึ้นขอดู อันนี้คือบรรยากาศของโรงเรียนภูเรือวิทยานะครับ โดยมากก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นมีต้นไม้นะครับเยอะแยะมากมาย
ไป ครูไปอีก
นะครับ
คลิปปิดคลิปเร็วครู
อ้าว
ปิดคลิป
นะครับ ถ้าโรงเรียนเราสะอาดอย่างนี้นะครับแล้วไม่มีใครทิ้งขยะแล้วก็มีนักเรียนที่น่ารักอย่างนี้ช่วยกันทำความสะอาดนะครับจะดีมากเลยนะครับเอาปิดคลิปให้หน่อยแล้ว ปิดคลิปให้หน่อยแล้ว
ปิด
โอ้
บ๊ายบาย
รักเลยอย่าทิ้งขยะนะคะบ๊ายบายค่ะ
ไม่ทิ้งพูดว่าเราพร้อมกันไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ นะคะโบเบ โบเบครับอันนี้โบเบโบเบอันนี้โบเบอันนี้โบเบครับ
เก็บรองเท้าได้ด้วย
อันนี้โบเบครับ อันนี้ Facebook มีชื่อ Facebook อะไร
อันนี้ลิซ่า
ลิซ่าอันนี้ลิซ่าลิซ่านะครับ มีอันนี้อะไรครับรอยคีน
รอยตีนค่ะรอยตีนค่ะ
รอยคีนรอยคีน โอเคครับ